มันน่าเบื่อที่ทำได้แค่ถือบอล
ไม่ฉันฉันจะถือเอง
ไม่นี่ของฉันฉันจะถือเอง
เอามันนะ
ฉันถือเอง
ฮะ เฮ้ย โอ้ ฮะไปเก็บมา ไม่นะ ฮะฮะฮะ
Emergency! Emergency! Rescue team members, get ready to move!
Right, Jin!
Wow! Great! Cool! Great! Awesome! Great! Cool! Well done! Awesome!
เควินไม่เป็นไรนะ
ครับ ขอบคุณมากครับโพลี่
ขอดูหน่อย อืม มันควรอยู่ตรงนี้ ฮะ อยู่ตรงนั้นไง
มางานเปิดร้านวันแรกครับเราเหลือซูเปอร์ดราก้อนหนึ่งตัว
ฮะ
พวกเขาเหลือซูเปอร์ดราก้อนแค่ตัวเดียว
และมันต้องเป็นของฉัน
ฮะ
ฮะฮะฮะ
ปีเตอร์
ฮะ
เฮ้ย <laughs> ไม่ดราก้อนเป็นของฉันแล้ว
นี่ไม่แฟร์นะ
ฮะฮะ
เขาชนะไม่ได้ ฮะฮะอ่าฮะ ต้องแบบนี้สิ
ไม่แฟร์เลย
แล้วเจอกันจอนนี่ เย่เย่เย่
ปีเตอร์
ฮะเออเออ
Emergency! Emergency! Rescue team members, get ready to move!
Right, Jin!
Wow! Great! Cool! Great! Awesome! Well done! Great! Cool! Awesome! Well done!
โอ๊ย โอ๊ย
ปีเตอร์เป็นยังไงบ้าง
ไม่ ขอบใจแอมเบอร์
พวกเธอมันไม่ปลอดภัยที่จะเล่นกันบนบันไดนะ
เราผิดเองแหละแอมเบอร์
เราจะต้องทบทวนกฎความปลอดภัยกันแล้วฟังให้ดีนะ บันไดอันตรายอย่างมากถ้าพวกเธอไม่มองทางที่กำลังจะไป ถ้าเอาแต่เล่นกับเพื่อนบนบันไดหรือไถตัวจากราวบันไดเธออาจเจ็บตัวได้ ให้มองตรงทางไปข้างหน้าเสมอและจับราวบันไดเอาไว้ตอนเดินขึ้นหรือเดินลง ถ้ามีคนเดินเต็มบันไดให้เดินช้าลงไปมากๆให้เว้นระยะห่างระหว่างเธอกับคนที่อยู่ด้านหน้าเข้าใจไหม
ครับเข้าใจแล้วแอมเบอร์
จอนี่ใกล้เสร็จหรือยังฉันอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
ฉันว่าใกล้เสร็จแล้วอ่ะฮะฮะเฮ้ยเป็นอะไรเนี่ยเออ โอ้โอเค
ฮ่าฮ่ามาหาพ่อมา อาม
อ้า เดี๋ยวอย่าพึ่ง ปีเตอร์นั่นไอศครีมของฉัน
เดี๋ยวขอฉันกินหน่อยสิ ฮะว้า ฉันว้า ไฟไหม้ทำไงดีทำไงดี
ไฟไหม้
Emergency! Emergency! Rescue team members, get ready to move!
Right, Jin!
Great! Wow! Cool! Great! Awesome! Well done!
เด็กๆเป็นอะไรหรือเปล่า รอตรงนี้นะ
Great! Cool! Awesome! Well done!
ทุกคนปลอดภัยนะ
พวกเราไม่เป็นไรแล้วฮะ ขอบคุณนะฮะรอย
เด็กๆ พวกเธอเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าค้างไว้แบบนี้ไม่ได้นะ เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กสามารถ overheat และไฟไหม้ได้ เพราะงั้นก่อนที่จะออกจากห้องทุกครั้งต้องปิดมันก่อนเสมอนะ นอกจากนี้ก็ห้ามนำวัตถุไวไฟไปวางไว้ใกล้ๆฮีเตอร์หรือผ้าห่มไฟฟ้า และสุดท้ายใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าให้ถูกตามวัตถุประสงค์
โอเค ผมเข้าใจแล้วครับ
เดี๋ยวก่อนนะ แล้วหนังสือของฉันล่ะ อย่าบอกนะว่าถูกไฟไหม้ไปแล้วนะ
เออไม่เอาน่าซินดี้ เธอก็รู้ว่าฉันน่ะไว้ใจให้ดูแลของได้
อ๋อซ่อมเสร็จแล้ว
แห้งแล้วล่ะ นี่ไง
อ้าเกิดอะไรขึ้นกับมัน
เออ ก็หลายอย่างอยู่
<laughs> ไว้พวกเราเล่าให้ฟังทีหลังนะ
เฮ้ยล้อกันเล่นปะเนี่ย
เฮ้ย
กลับมานี่
ฮะ
ฉันขอโทษซินดี้
<laughs>